วันนี้ก็เป็นการนัดตรวจพยานหลักฐานคดีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ในการเกิดขึ้นเพนกวินเป็นคุณบริษเป็นจำเลยคนเดียวนะฮะ ตามมาตรา 112 แล้วก็ 116 แล้วก็หลายมาตรา วันนี้ตรวจพยานหลักฐานก็คือก็ศาลเบิกตัวคุณบริษนั่งรถเข็นมา วันนี้พ่อแม่ก็ได้มีโอกาส พูดคุยกัน ศาลก็อนุญาตให้พ่อแม่กับ เพื่อน ที่เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์ด้วยกันเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันเพราะว่า เพนกวินเขามีปัญหาเรื่องการเรียนเนื่องจาก มันจะต้อง ไปติดต่อเพราะไม่ได้เข้ามาสอบไม่ได้เข้าสอบมันก็มีปัญหาในเรื่องการเรียน อาจจะต้องถึงขนาดถูกรีไทร์นะครับ ศาลก็อนุญาตวันนี้ก็ได้รับการผ่อนปรนจากศาลพอสมควร วันนี้อัยการแถลงสืบพยานทั้งหมด32 ปาก ประมาณ 9 นัด เพนกวินก็แถลงต่อศาลว่า อันนี้ก็อยู่ในรายงานนะ เพนกวินก็แถลงต่อศาลว่าเนื่องจากเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม ในการต่อสู้คดีนี้ เนื่องจาก ไม่ได้สิทธิการ ปล่อยตัวชั่วคราว ทำให้ไม่มีโอกาสไปแสวงหาพยานหลักฐาน ในการต่อสู้คดีได้เต็มที่ เขาขอไม่ยอมรับ กระบวนการยุติธรรม เขาใช้คำพูดนี้นะ ปฏิเสธกระบวนการในชั้นศาล เนื่องจากไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ทำให้ไม่สามารถต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมก็เลยขอ ไม่เข้าร่วม ในการต่อสู้คดี ก็ให้โจทก์สืบพยานไป แล้วขอถอนผม กับทนายคนอื่นอีก2 คน ออกจากการเป็นทนายความโดยให้เหตุผลว่า หากมีทนายความไปก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้เพราะเนื่องจากตัวเองไม่ได้รับสิทธิในการตรวจสอบพยานหลักฐานต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ แล้วอาจจะมีผลทำให้การดำเนินการของศาลเนี่ย เขาใช้คำพูดว่า เป็นเหมือน เอาทนายความมารองรับนะ อันนี้คือคำพูดเขาที่แถลงต่อศาลว่า เขาเองคิดว่า เขาจะไม่เข้าร่วมขบวนการนี้เมื่อไม่เข้าร่วมก็ไม่จำเป็นต้องมีทนายความ เขาก็ยังขอศาลว่าไม่ต้องเบิกตัวเข้ามาขึ้นศาลแต่เนื่องจากมันเป็นไปไม่ได้ ในคดีอาญาการพิจารณาคดีเนี่ยมันจะต้องพิจารณาต่อหน้าจำเลย อันนี้เป็นหลักกฎหมายนะ เป็นหลักกฎหมายหนึ่งซึ่งก็เหมือนกับหลักกฎหมายเรื่องต้องอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนั่นแหละ ศาลก็เลยต้องเบิกตัวเข้ามาเขาปฏิเสธว่าศาลเขาขอศาลว่าไม่ต้องเบิกตัวเข้ามาหรอกเสียเวลา เพราะยังไงเขาคงอยู่ไม่ถึงอ่ะนะครับ
อืมแล้วอย่างนี้กระบวนการมันจะยังไงต่อคะก็ยังคงนัดสืบพยานโจทก์ต่อไปได้เรื่อยๆหรือว่า
ก็คงนัดสืบพยานโจทก์ต่อไปนี่กำลังขึ้นไปนัดสืบพยานโจทก์แต่ว่าเนื่องจากเพนกวินเขาไม่อนุญาตให้ผมเนี่ย ไปนัดสืบพยานเพราะเขาคิดว่าเขาจะไม่เข้าร่วมขบวนการนี้ เราก็เลยไม่ได้ไปร่วมการนัด ศาลให้นัดสืบพยานโจทก์9นัดอะนะ
อืม
ก็คือให้โจทก์นัดกำหนดวันนัดไปฝ่ายเดียวก่อน
ครับ
แล้วอย่างนี้ฝ่ายจำเลยอะคะจะยังไงต่อถ้าเกิดว่ามีการถอนทนายแล้วก็ไม่ยอมรับตรงนี้ก็จะไม่มีการสืบพยานฝ่ายจำเลยเหรอคะ
ก็
ตามขั้นตอนแล้ว
ถ้ามองในแง่ของเพนกวิน
อืม
เอามองในแง่นักกฎหมายก่อนคือ ตามหลักกฎหมายเนี่ยเมื่อคุณเป็นจำเลยแล้วคุณมาอยู่ต่อหน้าศาลแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะสืบพยานอะไรคุณไม่ตั้งทนายคุณไม่สืบพยานศาลก็ตัดสินไปตามที่โจทก์เขากล่าวหา
อืม
อันนี้คือกฎหมายมันว่างั้นนะ
อืม
หลักง่ายๆแต่ในสายตาเพนกวินเนี่ยเพนกวินเขาเชื่อว่า เขาไม่ได้รับโอกาสในการต่อสู้คดี เนื่องจากเขา ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งเขาถือเป็นสิทธิ์ที่เขาจะได้รับ แล้วคดีความในลักษณะเดียวกับเขาเนี่ย เขาก็ถือว่าเขาต้องได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
อืม
เพราะว่าเป็นสิทธิ์แล้วก็ในลักษณะเดียวกันอย่างวันก่อนศาลจังหวัดเชียงรายก็อนุญาตให้ประกันตัว คุณอะไรอ่ะคุณบาสใช่ไหม
อืมบัตรบาส
ศาลอาญาแห่งนี้ก็เคยให้ประกันตัวเขากับเพื่อนฝูงในคดีแบบนี้มา ศาลอาญาแห่งนี้ก็เคยให้ประกันตัว คดีที่มีโทษหนักกว่าเขา โทษกบฏนะโทษประหารชีวิต เขาก็ยังได้รับเพราะเขาเชื่อถือว่าเกณฑ์ที่ใช้กับเขาเนี่ยไม่เป็นธรรม พอไม่เป็นธรรมเนี่ยทำให้เขาคดีเนี้ย มันมีพยานโจทก์เป็นพยานบุคคลตั้ง32ปาก มีพยานเอกสารอีกร่วม100กว่าฉบับ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีโอกาสที่จะออกจากคุกมาตรวจสอบ แล้วโทษมันเพนกวินถ้าติดคุกก็ติดไม่ต่ำกว่า50ปี นะตามกฎหมาย ในคดีนี้นะเฉพาะในคดีนี้
อืม
รวมทั้ง การที่เขาไม่มีโอกาสที่จะ พบปะหารือกับทนายความเป็นการส่วนตัว ทำให้เขาคิดว่า เขาเหมือนกับ นักกีฬาที่ไม่รับความเป็นธรรมในกติกากฎเกณฑ์พวกนี้เขาจึงไม่เข้าร่วม เขาถือว่าถ้าเขาแพ้คดีเขาก็อาจจะชนะในความยุติธรรม เขาคงไม่มาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นคำถามคุณก็คือว่า คดีจะไปยังไง
อืม
คดีไปไงก็ไปแบบที่สืบพยานโดย จำเลยก็อาจจะอยู่ไม่ถึงวันนั้นหรืออยู่แล้วก็ไม่ได้ฟัง และไม่ได้สนใจใยดีเพราะถือว่า มันเป็นบทกฎหมายที่เขา ไม่สมควรจะร่วมด้วย
อืม ก็ถึงที่สุดศาลก็มีคำพิพากษาออกมาได้อยู่ดีใช่ไหมคะถึงแม้
ถึงที่สุดก็จะมีคำพิพากษาได้อยู่ดีไม่ว่าคุณ
อืม
จะทำยังไงคุณจะหนีไปเดี๋ยวนี้ก็มีกฎหมายว่ารับพิจารณาลับหลังก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วในฐานะทนายความมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนไหมคะเพราะว่าพอถอนทนายความจาก ก็คือไม่ต้องเข้ามาทำหน้าที่ในส่วนตรงนี้แล้วใช่ไหมหรือว่ายังคงดูแลยังเข้ามาดูแลได้อยู่
คือคนเราพอเป็นทนายความเนี่ยพอพ้นจากการเป็นทนายความให้เขาเนี่ยมันก็คงจะไม่มีภารกิจอะไรที่จะมีความห่วงใยแล้วล่ะ เพียงแต่ความห่วงใยที่มีอยู่ก็คือ ก็ห่วงกังวลน้องๆห่วงกังวลคนที่เราเห็นว่าเขาเป็นผู้ที่ ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์เนี่ยนะ เขาน่าจะได้รับการพิสูจน์ในระบบยุติธรรม ที่เป็นธรรม ผมก็ห่วงเขาในฐานะเขาเป็นน้องคนหนึ่งที่รู้จักกัน
ค่ะ
แต่คิดว่าคงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้ เพราะเขาจะไม่เข้าร่วมกระบวนการยุติธรรมที่ศาลอาญาแห่งนี้ก็เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว
อืม
อันนี้เป็นการ ก็ไอตอนได้หลบพบลูกก็ดีใจเนาะได้เจอลูกเขาไม่ได้เจอกันมานานแล้วไม่เคยได้เจอกันตัวเป็นๆ แต่อย่างที่บอกพอนั่งเจอแล้วก็นั่งคุยนั่งดูอะไรเงี้ยคือนั่งดูเขาเนี่ย ก็สังเกตเหมือนกันเราก็เป็นนักสังเกตเนาะว่าเขาจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็สุขภาพเขาเป็นยังไงแล้ววันนี้เนี่ยเขาได้เจอทั้งพ่อแม่น้องเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็หน้าตาคือเขาอะสดชื่นคือเขาดีใจเสมอแหละเวลาเขาได้เจอคนอื่นนะคนที่อยู่ในคุกต้องเข้าใจว่าพอเขาเจอคนข้างนอกก็เป็นสิ่งที่แบบชื่นชูจิตเขาแต่พอเราสังเกตเรื่องอาการ
อืม
ก็ยังกระซิบบอกเลยว่าเอ๊ะเขาซ่อนอาการอะไรหรือเปล่า อะไรเงี้ยเพราะดูว่าเขาผอมลงก็น้องเขาก็ถามเหมือนกันว่าพี่ น้ำหนักเป็นยังไงพอเขาบอกน้ำหนักไปเนี่ยเรามาคำนวณสระตะแล้วเนี่ยลดไปเกือบ20แล้วนะแต่จะแตะ20แล้วแล้วก็ยังถามเขาว่าไอ้ที่น้ำเกลือเนี่ยที่มันหลุดอยู่บ่อยหลังๆเนี่ย ไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยน้ำเกลือสายน้ำเกลือหลุดจากแขนเนี่ย 2-3 รอบแล้วที่เลือดกระฉูด นะคะต้องทำใหม่แล้วเขาก็บอกว่าแขนเขาเนี่ยพุนจนแบบแทบจะไม่มีเส้นแล้วให้เสียบน้ำเกลือ แล้วเราก็คุยแบบสังเกตก็นั่งกับพี่ข้างๆสังเกตอาการเขาอย่างเขาคุยกับศาล เอ๊ะทำไมแบบหรือว่าอย่างเงี้ยทำไมมือเขาสั่นอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูเอ๊ะทำไมมือเขาสั่นก็คงหมดแรงอะเขาคงเหนื่อยอะเหนื่อยมากอะเพราะว่าการที่เขาจะพูดอะไรสักอย่างเนี่ยเขาต้องใช้พลังเยอะแล้วยิ่งวันนี้เขาต้องมานั่งคิดแล้วก็โต้ตอบกับศาลอะไรด้วยอะไรเงี้ยที่จริงก็ไม่ได้พูดนานเลยนะพูดแป๊บเดียวแล้วมีไมโครโฟนด้วยไม่ได้ตะโกนเลยมากแต่มือเขาสั่นละ คือเขาคงหมดแรงจริงๆอะแต่ว่า อย่างที่เธอทำ เป็นว่าเธอเข้มแข็งเธอทำเป็นว่าเธอแข็งแรงอะไรเงี้ยไม่ให้พวกเราเป็นห่วงแต่เรารู้ได้ว่าสภาพเขาไม่ได้เพราะก็มาก็ด้วยน้ำเกลือนั่งรถเข็นแล้วก็ไม่สามารถที่จะพยุงตัวเองอะไรได้